โอ้ my god ปืนบ้องเบลเลอร์เทอร์เอาล่ะ ไอ้พวกส้วมพวกนี้แกไม่รอดแน่เจอปืนโหดของฉัน นี่อุ้ย น่าจะแรงนะทุกคน อู้ดอกละสี่สิบ ย่อย นี่แน่ นี่แน่กระ ปืนโคตรโง่เลยเวน
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออ ฟังเอาไว้ซะ อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะ รีบไปซื้อกันด้วย ราคาย่อมเยาด้วย รีบไปซื้อกันซะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
สวีดัสชาวแก๊งหัวกล้องหัวกล้วยหัวส้วมหัวกิ๊กหัวก๊อกหัวแก๊งนั้นด้วยครับผมทุกคนจาก part ที่แล้วนะครับผมที่พี่เตรียมไว้ประมาณล้านสองล้านเนี่ยทุกคนนะครับแต่ปรากฏว่าเราใช้ไปเนี่ยมันไม่พอ <laughs> มันไม่พอจริงๆเลยทุกคนมันค่อนข้างจะแพงมากๆ part ที่แล้วก็เลยแบบว่าไปหาแกล้งคนแทนนะครับแทนที่จะมาอัพฐานเราเนี่ยไปแกล้งคนแทนรอบนี้เนี่ยเราจะไม่มาเหมือนเดิมแล้วทุกคนรอบนี้เนี่ยพี่เตรียมเงินไว้เยอะมากๆเตรียมถึงสิบล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันเลยทุกคน ว้าว มันจะเป็นยังไงเราจะพบเจอกับอะไรบ้างนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับงั้นเราก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไปอัพฐานกันได้แล้ว โอเคครับอุ้ยตกใจเสีย <laughs> ตกใจประตูเลเซอร์นะครับเฮ้ยจำทางไม่ได้แล้วว่ะชิบหายแล้ว โอ้ทางนี้ใช่ไหม เออผ่านห้องดีเจนี้ไปแล้วไปที่ระเบียงนี่นะฮะแล้วจะมีบันไดขึ้นไปที่โบสถ์แล้วก็ผ่านไปห้องทีวีวูแมนนะครับผ่านไป อันนี้ห้องทหารนะทุกคนอ๋อนี่ไง จำได้แล้วนะครับห้องนี้นี่เองที่เราค้างไว้นะทุกคนห้องนี้เนี่ยเสียประมาณล้านสองล้านเลยอะเยอะมากๆเลยจริงๆครับทุกคนเนี่ยแล้วเราก็ค้างตรงนี้นะครับผมเจ็ดหมื่นเพื่อซื้อ hallway นะครับผมไปแล้วก็เหยียบไปเลยครับ hallway เป็นไงอุ้ยเอาว่า มันมีประตูสองบานครับแสดงว่ามันได้สองห้องหรือเปล่าเนี่ย floor สาม wall เอ้ยโอเคชั้นสามแล้วครับตอนนี้คือเรากำลังทำชั้นสามอยู่ตอนนี้ ต่อไปทำ hallway อีกนะด้วยเงินห้าหมื่นโอ้โหกระจอกครับ เงินเรามีตั้งสิบล้านอืมใช้ยังไงก็ไม่หมดหรอกอุ้ยมันมีห้องสีแดงกับสีฟ้าว่ะทุกคน นะครับแต่ว่าให้เราทำห้อง Speaker Man Discoveration ว่ะ เฮ้ย เอาว่านี่มันคือห้องของ Speaker Man เหรอเนี่ยทำไมมันเล็กจังเลย <laughs> มันเล็กจังเลยอ่ะ ห้องต่อไปนะครับ Armored Toilet Room เอ้ยอันนี้ห้องของ Toilet เลย ว้าว Armored Toilet Room นี่ครับผม Decoration เฮ้ยเอาว่า หน้าเหมือน G-Man เลยทุกคน ทางขึ้นชั้นสี่แล้วทุกคนนะครับเสียหนึ่งแสนสองหมื่น นะครับขึ้นไปโอ้มันจะเป็นบันไดนี้เลยนึกว่าจะเป็นลิฟต์นี่ครับโอ้ไต่ขึ้นมา เฮ้ย ชั้นสี่แล้วเออ floor สี่ นะครับผมโอ้ไม่โอ้เสียงแทบไม่มีโอ้ไม่ plant taser คืออะไรครับ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ไหนดูซิ เหมือนเราเราต้องเก็บตังค์พวกซื้อพวกนี้ไว้นะทุกคน โหอันนี้คือขายสามล้านแน่ เหมือนปล่อยโดรนเหมือนปล่อยฮอหรือเปล่าเนี่ยอ๋อ โอเคครับผม อุ้ยหนึ่งล้านเพื่อซื้อ World สองทุกคนไปเราไปถึง World สองได้แล้วครับ ไปเลย อุ้ยมี portal ด้วย เอาล่ะเราจะเตรียมตัวไปโลกสองกันทุกคนมาดูซิว่า ในโลกสองนั้นจะมีอะไรบ้างนะทุกคนนะไปไปลุย กันเลยดีกว่าครับ อุ้ยเรา warp มาที่ไหนเนี่ย โอ้ทุกคนนั่นคือผี Skibidi คือน่ากลัวมากทุกคนหน้าเป็นกะโหลกเลย มันเขียนว่า base สอง main wall นะครับสร้างกำแพงก่อนอุ้ยนี่คือฐานที่สองของเรา โอ้โห ถ้าแกลงมาเนี่ยแล้วก็นะ ฉันจะกินแกจนไม่เหลือซากเลย <laughs> อุ้ยน่ากลัวว่ะไม่น่ากล้าลงไปเลยนะครับรอให้กูมีอาวุธก่อนนะ base สอง floor floor โอ้โห นี่คือพื้นของชั้นแรกครับทุกคน เฮ้ย นี่มันคือห้องของผู้ใดกัน base สอง room decoration ว่ะ โอ้ยเอาว่ะเราสามารถแปลงร่างเป็นพวกนี้นะครับผมได้เลยเนี่ยทุกคนนะหรือว่าเสีย Robux วะ นั่นไง เสียสองร้อย Robux ไอ้ห่านี่ นี่มันคือห้องของทีวีนี่นา Heavy Camera Mob เอ้ย โอ้โห นี่มันคือห้องของใครกันสรุปคือห้องของตัวนี้ใช่ไหม Heavy Camera ครับ ของแท้เอ้ยแต่ตัวมันเท่นะ โอเคครับ base สอง room decoration อุ้ย ห้องของ ที วี Man หรือเปล่าเนี่ย Titan Mob นี่มัน Titan ที วี Man แต่เป็นแบบ ร่างย่อส่วนอะทุกคนแต่พี่เผลอไปซื้ออะไรวะเนี่ย นี่คืออะไร โหน่าจะเป็นที่ขายแน่เลย Cameraman Vehicle Dropper เฮ้ย เราขายซากรถ เอาว่าธุรกิจขายซากรถว่ะ นะครับ ไฟเฮ้ยเอาว่ะนี่ไงมันก็จะกลายเป็นของคุณภาพดีนะครับเอาไปขายต่อได้โอ้ my god ฝั่งหนึ่งน่าจะมีนะนี่ไงใช่ไหม โอ้ยเป็นเครื่องที่สองว่ะทุกคน ดอกพวกซากลำโพงครับเอาไปขาย อืมต่อไปนี้น่าจะอัปเกรดหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าอะไรเฮ้ยนี่ไงมันคืออัปเกรดครับผมอัปเกรดให้เป็นของคุณภาพดีเหมือนกัน อันนี้คืออะไรเกรดหนึ่งครับประตูเออนี่แหละกันคนเข้านะครับกันส้วมเข้าได้ด้วยนะครับผมป้องกันภัยระดับหนึ่งเลยนะถ้ามีประตูเลเซอร์นะครับอืมมีเกรดหนึ่งก็ต้องมีเกรดสองนะครับผม ต่อไปนะครับ Skibidi Paper Plate Room เสียหนึ่งล้าน <laughs> เพิ่งเห็นราคา แต่ไม่เป็นไรครับในเมื่อเราอยากรู้แล้วเนี่ยเราก็ต้อง ซื้อมัน ห้าหมื่น เฮ้ยเป็นชั้นวางว่ะแล้วก็มีรูปแบบลำโพงนะ มันใช้ Toilet Mutant Mob หนึ่งล้านโอ้ มันจะไปใช้เยอะจังเลยอ่ะใช้ทีละล้านเลยเหรอแม่เจ้าไอ้แม่ย้อย Room Decoration ครับ อืมเราซื้อเท่าที่มีครับอันนี้คือเป็นท่อแอร์นะอันเนี้ยเพิ่มท่อแอร์เออมันจะได้แบบระบายอากาศหน่อยทุกคนนะครับแต่อันนี้คือมันหนึ่งล้านเหมือนกันโอ้ Speaker Man Boomy ครับหนึ่งล้านโอ้โห อันนี้ก็ Toilet Mutant Mob โอ้โห โอเคครับมา ได้เวลาแล้วเราจะเลือกอะไรดี Toilet Mutant Mob หรือว่า Speaker Boomy ครับตอนนี้อ่า เอาไงดีเอา Speaker Boomy แล้วกันครับอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคน เฮ้ย โอ้ my god ปืนบ้องเบลอเทอร์เอาล่ะไอพวกส้วมพวกนี้เกมไม่รอดแน่เจอปืนโหดของฉัน นี่อุ้ย น่าจะแรงนะทุกคน อู้ดอกละสี่สิบ ย่อย นี่แน่นี่แน่กระ ปืนโคตรโง่เลยเวน โอเคครับทุกคนครับก็วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับก็ ฐานใหม่ของเรานะครับฐานที่สองของเราก็สร้างประมาณนี้เลยนะทุกคนนะครับผมเออ part หน้าเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเงินไว้เยอะประมาณหนึ่งเลยล่ะทุกคนนะครับผมถึงจะทำคลิปอัปเกรดบ้านนี้ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปสนุกๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมถ้าใครอยากสั่งซื้อเสื้อพี่นะครับผมก็ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างได้เลยครับผมนะเออนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่บุยบุยครับอืมเจอ เนี่ยครับไอ้ส้วมนี่ นี่แน่กระจอก เออโอ้ย อีตัวใหญ่มาทำไมอ่ะ